ที่25ธันวาคม2567เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านภวินการจนัสกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตพระปริตญมุ่นต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแอาจารยาบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอด่อในขณะพเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิด สมันตาจักรวาลสุอัตาคชันตุเทวตาสัทธรรมวุณิราชา,าสุรันตุสขามุขทังสัเกเคกเมจดูเปคิริสิคาราตาเตจันตาริเขวิมาเนธิปารเถจคาเม ตารุวนะคะหาดีเคหะวัตถุมะฮเคเตบุมาเจยันตุเทวาฉลทรลวิสเมียคะคันธพนาคาติดทันตาสติเยยังมนีวะราวัจนาสักทิโวเมสุนันตุธรรมโสนาการโลยามปทันตาธรรมโสนาการโลยามปทันตาธรรมโสนาการโลยามปทันตาธรรมุตสาภะควาโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมุตสาภะควาโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมุตสาภะควาโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสระนังคาฉามีธรรมบางสระนังคาฉามีสังฆังสระนังคาฉามีทุติยมปีพุทธังสระนังคาฉามีทุติยมปีธรรมบางสระนังคาฉามีทุติยมปีสังฆังสระนังคาฉามีตาติยมปีพุทธังสระนังคาฉามีตาติยมปีธรรมบางสระนังคาฉามีตาติยมปีสังฆังสระนังคาฉามีนัตถเมสระนังอัญญาพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสทิมีโหดเถสัพพะทา นาทีมีสาระนังอัญยงังธรรมโมมีสาระนังวรังเอเตนะสะจวัชเชนะโสทีมีหองทุสัพัธานาทีมีสาระนังอัญยงังสังโฆมีสาระนังวรังเอเตนะสะจวัชเชนะโสทีมีหองทุสัพัธา เอวเมสุตังอกังสวายังภะคะวาสเกสุวิหรติกะบิลาวัตถุมมิงมหาวเนมหัตาพิคุสังเฮนาสัตทิงปัญจมาเตหีพิขุสเตหีสเพเฮวะรหันเตหีทัสหีจารโลกาธูหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโพนติภะควันตังทัศนายาภิคุสังปัญจาราโขจตุนนางทุตสุทาวาสกายิการนางเทวานัง เอตาทะโหอะยังโหะวะขาาวาวะสักเกสุวิหระรติกวบิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหีภิกขุสตเตหีสเพเหวารหันเตหีนาสหีจโลกกรทาตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิบาติตตาตาหอนติะควันตาัสนายาภิกขุสังขันจายันนูนามยัมปีเยนาภะขวาเตนุปัสังกาเมยามาอุปสะ อุปสังคามิตาวาภควาโตสันติเกปาเจกะคาถาพาเสยยามาติอัโคตาเทวตาเสยยาาปีนามาพระวาปุริโสสัมิชิตตังวาพาหังปะษาเลยะปะสาทิตังวาพาหังสามิเชยยะเอวเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอรหันตอัตอันตาราหิตาภควาโตปุรโตปาตุลาหังสุอัตโคตาเทวตาพักขวันตังอภิวา เทตวเอกามันตังทางสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขาวโตสันติเกยิมังคาทางอภาสิมหาสมัยโยปะวานสมิงเทวกายาสมาคตาคาตามหาอิมังธรรมมสมัยยังทักิตายวะอราชิตาสังคันติอธโคอปราเทวตาเทพระขาวโตสันติเกยิมังคาทางอภาสิีตัตตะพิกขิควสมาถางสุจิตังอัตโน อุชุกามกัางสู่สาราธิวะเนตาน,นิคะเหตวาอินทาริยานีละขันติปันธิตาติอัทโขอะปราเทวตาพระขวาโตสันติเกีบังคาทางกพาสีเชวตวาคีลงังเชวตวาบรีคังอินทาีลาโอหัจจมเนชาเตจารันติสุทาวิมาจาจักขุมตาสุทันตาสุสุนสันคติ อัทธโคอัปาร,ราเทวตาพระขวตโตสันติเกย์มังคาทางอภาสิเยเกยจิพุทธังสารานาังคตาสเสนาเตคามิสันตีอัปยาภูมินปหายะมานุสังเทหังเทวากายังปาริปุเรสันตีติอัทโคพระขวาพิขูอามันเตสีเยปุเยนาภิขเวทัศส,สูโลกาธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตั้งทัศนายะ พิคุสังคัญจ่าเยปีเตพิคเวเฮสุงอติตามัทานาอรหันโตสัมาสัมพุทโธเตสัมปีพระกัวันตางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏติตาเฮสุงเสรยยะถาปีไมหังเอตาลหิเยปีเตพิคเวพวิสันติอนาคาตามาทานาอรหันโตสัมาสัมพุทโธเตสังปีพระกัวันตา낭เอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติเสยยะถาปีไมหังอตาลหิ อาจิคิสามิพิขเวเทวกายานางังนามานิกิตตายิสามิพิขเวเทวกายานางังนามานิเทศิษสามีพิขเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกัทะโลถาภาสิสสามิติเอวมัมอตันพันเตติโขเตพิขูพระขวะัโตประจัสูาสุขะไวตาธัรมวจักสีโลกะมนุกัสามิ ยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพลังปะหิตตาสมาหิตาปะทูสีหาวัสสีนาโลมาหางสาภิสัมพุโลโอทาตวานะสาสุทธาวิปัสสนะมานาวิลาพิโย ปัญจสเตยตวาวานวานกาปิลาวัเวตะโตอามันตยิสัทาสาวเกสาสนรเตเทวากายาภิกันตาเตาาวิชานาถภิกวโตเตจัตัปะมะกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนาเตสัมปาตุลาหูยานางอามนุสานางทัศนะอเปเกสาตามัทขุงสหัสสังอาถาสตลิงสตางเอเกสหัสสานาอามนุสานามัทสุงอเปเก นันตมทักขุงทิสาสภาพุดาหุงตันจะสภงอภินยยวา,วาวคิตวานาจักคุมาตโต,าตาอามันตายิสทถาสาวเกศาสนราเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตตายิสามีคิ ลาหีอนุปพันโสสัตตาสหัสสาวยาขากุมมาภุมมากับิลาวัฒวายทีิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสศีโนโมทามานาภิกขามูภิกขุนางสมิติงวนางชาสหัสสาเหมาวตายาขานานาต่าวันนิโนอิีิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสวีโนโมทามานาภิกขามูภิกขุนางสมิติงวนางสาตาคีลาติสหัสสายขานานาต่าวันนิโนอิีิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสศวีโนโมทามานาภิกขามูภิกขุนางสมิติงวนาง อิเจเตโสแะสาสหัสายะขานาณตาวันน้โนอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกาบุญขิขูนางสมิติงว่นังเวสามิตาปัญจสตายะขานาณต่าวันน้โนอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกาบุญขิขูนางสมิติงว่านางกุมพีโลราชคาิโกเวปุลัสสานิเวสนางิโยนางสตาสหัสสายะขานางปา ยิรุปาสติกุมพีโรราชาคาฮิโกโสบาคาสริติงนวนาปุริมันจากทิสังราชาทิตาลโโถปภาษาสติคันทัพานาอธิปติมหาราชายัสสีโสพุตตาปิตาสาักมะหโวอินทานมามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมธรรมนาภิกกามุพิขนางสงติงวานางทักขีนังจ่าที่สังราชาวิรุฬหโฏตับปะสาสติกุมพันธนานัธิปติมหาราชายะโสสิโสปุตตาปีตัสสะภะคะวอินทนามามะหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมธรรมนาภิกกามุพิขนางสงติงวานางปัจฉิมังจาที่สังราชาวิรุปะโขภาษาสตินะคานางอธิปติมหาราชายะโสสิโส ุตตาปิตสาภะโวอินทานามามหาภลราอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิสีโลมทธามานาภิกามูภิกขุนังสมิธติวนังอุตตารันจาาที่สังราชากุเวโรตปาสาสติยขานังอธิปติมหาราชายะสสีโสปอุตตาปีตสาภะโวอินทานามามหาภะราอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโลมุธามานาภิกามูภิกขุนางสมิติวนัง ปุรีมาทีสังทัตตาโถทังขีเนนาวิรุณหโกภาชีเมนาวิรุปะโคคุเวโลตะลังทีสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทีสางทัทลันลามามานาอัถังสูวันีกาบินวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจันิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิตูเจวิตูโตสหจันทะโนกรมมเสดโถจัก กินคันทูนิคันทูจาปนาโทโอปามัโยจาเทวสุโตจากมาตลิจิตาเสโนจากคันทโพนนโลราชาชนโดสโพอาคูปัญจกสิโขเจวาติมพลูสุยวชสาเอเตจันเยจาาชโนคันทพาสหราชูพีโมธามานาภิกามุขูนาสัมพิติงวานังอาทาคูนภาสาราคาเวสาราสหัดชกากรมพาลสัตตาาคูปยาคาสหายยาติพียามุนา คาตาลาธาจาอาคูนาคายาสศิโนเวลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนางเยนาคาราเชทหัสาหารันติทิทิทพภาธิชาปาขีวิสุทธะจากขูเวหายาสาเตวานามชาปตตาจิตราสุปันนายติเจสานามังอาภะยันตทานาคาราชาณาวาสีสุปันนาตโตเขมอมกาสีพุโทโธสนหาฮิวาจาหิอุปา วะหายันตานาคาสุปันนาถารนะมะกังสูพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทธังอสุราสิตาพาตโลวาสวะเสเตอิทะอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวขสาเวปาจิตติสุจิติจารหาราโทนะมูจีสหะ สตัญจาบพันิปุตตานาังสัพเพเวโรจนามากาสันในคิตวาพะลิงเสนังลาหุพัธามุปาขมุงสมาโยธานีพัฒนเตพิขูนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโยเตโชวาโยตถาขมุง วาลูนาวาลุนาเทวาโสโมจัยยัสสะส,สหเมตตากรุณากกยิกา,กาอาคูเทวายัส,สีโนทเสตสาธากายาสเพานานตะวัน,นินโนอิทิมโตชุติมโตวนาวนโตยัส,สีโนโมทามานาภิกามุงิขูนางสมิติวานังเวนทุจะเทวาสหะลีจัตสมาจะทุเวยะมาจันทสุป,ปนิสาเทวาจันทาวาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะวาคูปุรักขิตานัคขานี้ ปูรักคิตาวาคูมันธาพราหังกาวสูนังวาสโวเศโถสโก,กปาค้าปุรินทัโทฮเสเ,เตสาทากายาสเพนะนาตะวันิโนโอ,อิธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาส,สิโนโมทมามนาพิกามุมพิขุนางสมิติงลังอาทาคูสหภูเทวาชละมาคีสีขาริวะอาริทกาจัลโรชาจ่าอุมมาปุภะนิพาสินโนวะรุณาสหธรรมมาจากอจุตา จะอเนชกาสูเลยย้าลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเต,ตสาทากายสาสัพเพน,นานตะวนิโนอิถิมันโตชุติวันโตวนาวันโตยาสศินโนโมรามานาพิกาโมขุนางสมิติวันนางสมานามหาสมานามนุสสาวนุสุตม,า,มาทิฏฐาปทูสิกอาอคูอาคูมนโนปทูสิกา อาทาคูหรารโย,ยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาราคฆามหาปารลา,าอาคูเทวายาส,สีโนทเสเตสาทกา,าย,ยาสาเพม,มานัตตววนิโนอิทิวันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยาสีโนโมธามานาภิกามุิขุนา,าสมิติงวนังสุกกามากะลุมหาารุนาอาคูเวนะคาสา สหโอทาตาคัยะหาปามุขาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหาราคาชามิสกกาจาย,ยัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาพีวัสติเสเตสาทากายาสเพนาณตะวนิโนอิวันโตชุติบันโตนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุขูน,นังสุตติงวานังเขมิตาตุสจายามากถฏกาจาย,ยัสสิโน นามพีตังกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารตินวาคูวาทาคูปาระนิมิตาเสเตทสาธากายาสเพนาณต่าวันิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาภิกกามมภิขูนางสมิติวานังสเพเตเทวานิกายาสเพนานณต่าวันิโนนามันวายเยนะขัฉุนเยจันเยสักคิสาทหาปาวุฒธะชาติมคีลังโอคาตินนามาสวังทัก เคมโมคาตารังนาคังจันทว่างอสิตาติตังสุภามาปารามัตโตจาปุตตาอิทิมาโตสหะสนางกุมาโลติโสจ่าโสปราคาสมิติงวนนางสหสพัมมาโลกานางมหาพัมมาภัติตัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสตถาอิสระอาคูปเจกะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจัตสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามิเกมาลาเสนาพิกามีปัญสากัดการหัสสาบันทิยังเอธาคันหาถาพันทธาราเคนะพันธุพันธามัทุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยีปานีนาตาลามาหัดจาสรังกัตตวานะเพระวังยถาาปาวุสโกเมโคนายันโตสาวิชโก ตถาโสปจุทาวัติสังกุโทอาศายังวเสตันจาัพังอภิญนยายะบาวาคิตวานาจขุมาตโตอามันตยิสัทถาสาวเกศาสนระเตมลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอาตปามากระลุงสุจวาพุทธศาสาสนางวีตาลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอิชิยุงสัพเพวิชิตะ สังฆามาพยาตีตายัสสิโนโมทันตุสหภูเตหีสาวกาเตชะเนสุตาติ